สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับเจ้าตัววิทยุนะครับของเจ้า Fortuner Legender นะครับ ก็ฟังก์ชันของเขานี่นะครับบอกเลยว่า <coughs> มีไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ แต่ได้ใช้นะครับแทบจะทุกอันเลยนะครับ มีทั้งตัวระบบ T-Connect นะครับ ระบบ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ Bluetooth นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม แล้วก็ระบบ ยู เอส บี ตัวนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าได้ใช้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็จะมีฟังก์ชันพวก Panoramic View Monitor นะครับ ประมาณนี้นะครับผมมามาดูคร่าวๆกันเลยดีกว่าหน้าหน้าตาของตัววิทยุนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถบฟังก์ชันที่สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ก็จะมี เอฟ เอ็ม นะครับ มีเพลง มีโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราต่อบลูทูธหรือว่าเสียบสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แล้วนะฮะ ก็จะมีฟังก์ชันพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้เราเลื่อนได้นะครับ ถัดถัดมานะครับ เจ้าตัวปุ่มนะฮะ ปุ่มตัว Home เนี่ยคือหน้านี้นะครับ Reverse ก็คือเหมือนว่าเราเข้าไปที่ฟังก์ชันอะไรผิดสักอย่างหนึ่งต้องการที่จะกลับไปฟังก์ชันก่อนอันนี้ก็กดปุ่มย้อนกลับ ส่วนบวกลบก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะเชื่อมต่อกับตัวนี้ครับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ตัวนี้ฝั่งฝั่งนี้นะ รับโทรศัพท์นะครับ วางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนโหมดนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ พอเรามาอยู่หน้านี้นะฮะ เรากดแถบตัวนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ จะมีบลูทูธนะครับ วิทยุ ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ระบบ เอส ดี แอล นะครับ หรือว่าระบบเชื่อมต่อผ่านสายนั่นเองนะ ให้ภาพเนี่ยมาโชว์ให้นี่ ยู เอส บี ก็คือเอา ยู เอส บี มาเสียบตัวนี้นะครับ ข้อมูลตัวรถนะครับ อือฮึแล้วก็โทรศัพท์นะครับ iPod ก็คือถ้าเรามาเสียบสาย ยู เอส บี แล้วเราไม่เปิดฟังก์ชันตัว Apple CarPlay ก็สามารถใช้เฉพาะ iPod ได้นะครับ เลื่อนไปทางซ้ายนะฮะ ตัวนี้เป็นรูปภาพที่อยู่ในตัว Memory ตัวนี้นะครับ Browser นะครับ Mirrorcast ก็คือเอาภาพจากมือถือมาขึ้นที่จอนี้นะครับ ซึ่งปักต้องบอกเลยนะว่าจอตัวนี้นะครับ จะตัดการทำงานนะครับ การแสดงผลที่เป็นรูปภาพนะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอเมื่อรถขับขี่แล้วนะครับ เป็นระบบความ safety ของ Toyota เขานะครับ การตั้งค่าแล้วก็ตัว Panoramic View Monitor ถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ย จะเป็นภาพกล้องมองรอบคันขึ้นมาให้เราเห็นนะครับผม ซึ่งสามารถที่จะปรับนะครับ แถบฟังก์ชันการแสดงผลได้นะครับนี่ดีมากเลยนะ เรากดย้อนกลับตรงนี้นะครับปุ๊บ มาดูการตั้งค่าหน่อยนะฮะ การตั้งค่าก็จะเป็นระบบภาษาไทยนะครับ ตั้งภาษาได้นะครับ การตั้งค่านาฬิกานะครับผม ซึ่งเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ หรือแบบเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็ได้ เราก็ปิดก็ได้นะครับ รูปแบบการเรียงแบบวันเดือนปีเกิดนะครับ การตั้งค่าตัวนี้ อันนี้เพิ่งยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ก็มาตั้งกันเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนห้านะครับ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ กดค้างก็ได้นะครับ นี่ เวลาตอนนี้ก็ สิบสี่ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบเก้า อุ้ย ขอโทษครับ มือไวไปหน่อยนะฮะ แต่พอเราตั้งเป็นแล้วเนี่ยมันก็ง่าย เห็นไหมครับ ปึ๊บ สิบห้า ห้าสิบ อ่ะ ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ ตกลง แค่นี้ครับบันทึกแล้ว เสียงนะครับ สามารถตั้งค่า เขาเรียกว่าแต่งเสียงได้นั่นเองนะครับ การแสดงผลนะครับ อันนี้คือสามารถที่จะปรับตั้งค่าความสว่างของจอได้นะครับ คล้ายๆกับ display นั่นเองนะฮะ ครับ สีต่างๆสามารถตั้งได้ กล้องก็ตั้งได้ คือการแสดงผลเนี่ยบางคนก็จะถามว่าสามารถที่จะให้ภาพเนี่ย ให้ ให้ ให้แสงของหน้าจอเนี่ยสว่างหรือมืดลงได้ไหม ก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ส่วนบลูทูธเนี่ยก็คือการจับคู่การเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตัวนี้จะสามารถจับคู่ได้ประมาณห้าเครื่องนะครับโดยการเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ โดยเราต้องเปิดมือถือนะครับของเครื่องของเรานะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมาเลย เรากดเชื่อมต่อกันเองนะครับ ง่ายมากเลยนะฮะ แล้วสามารถที่จะเขาเรียกว่าจับคู่อุปกรณ์ก็ได้ พอเรากดปุ๊บเนี่ย ในมือถือของเราเนี่ยครับ ให้เข้ามาที่ชื่อของ Apple ครับ เอ่อ Car Multimedia ตัวนี้นะฮะ แล้วเรา แล้วเราก็กดเชื่อมต่อกับชื่อบลูทูธของ ของรถเราก็คือ Car Multimedia ตัวนี้ได้เลยนะครับผม
ทีนี้ก็จะพามาดูนะครับ วิธีการต่อบลูทูธนะครับ ของเจ้าตัววิทยุ Legender นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ จากเมื่อกี้บักพาไปดูฟังก์ชันแล้วเนาะนะครับ วิธีก็คือกด Home นะครับ แล้วกดจุดด้านล่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปที่การตั้งค่าหรือว่ากดที่บลูทูธตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดที่สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค้นหาอุปกรณ์นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มค้นหามือถือที่นะครับ เปิดฟังก์ชันบลูทูธไว้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวบักจะเอาเครื่องบักนะครับ เปิดไว้นะฮะ อ่า iPhone ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับผม ซึ่งเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อจากเครื่องนะครับ มาที่มือถือก็ได้นะครับ หรือจากมือถือนะครับ ไปที่เครื่องก็ได้เหมือนกันนะครับผมเรากดจับคู่กดตกลงนะครับ กดอนุญาตนะครับ ทีนี้เนี่ยเบอร์กับชื่อเนี่ยนะครับ ของมือถือเนี่ยก็จะไปถูกบันทึกไว้ที่ตัววิทยุนะครับผม อ่า เสร็จแล้วครับแค่นี้เองสังเกตคือจะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรูปแบตนะครับ แล้วก็รูปขีดสัญญาณตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับสำหรับการต่อบลูทูธนะครับ
ถ้าไป Wi-Fi ตัวนี้จะมี Wi-Fi อยู่นะครับ แต่บักก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าแรงสู้เน็ต สี่จี เราไม่ได้หรอกครับ หรือ ห้าจี เราไม่ได้หรอกนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับย้อนกลับนะครับ ผมวันนี้คือฟังก์ชันที่อยู่ในการตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เป็นไงครับเนี่ยครับหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับผม iPod นะครับอันนี้เราไม่มีการเชื่อมต่อเนาะวิทยุนะครับก็สามารถที่จะมีสอง Channel นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะครับ เอ เอ็ม โดยการสามารถที่จะสแกนก็ได้หรือว่าให้มัน auto ก็ได้ โดยที่ถ้าเราต้องการตั้งค่าบันทึกนะครับ เราสมมติว่า เก้าสิบสาม นะครับ ต้องการบันทึกไปที่ช่องนี้ให้เรากดค้างไว้ ปุ๊บแค่นี้เองครับ มันก็จะบันทึกไปแล้วนะครับ นี่เราอยู่ที่ เอฟ เอ็ม สอง เนาะพอมีสอง Channel ก็มีทั้งหมด สิบสอง ช่องเล็กนะครับผม และนี่ก็สามารถที่จะลากได้ด้วยนะนี่ นะครับ ลากได้ด้วยเจ๋งมากๆนะครับนี่ นะครับ ชอบชอบฟังช่องไหนก็สามารถที่จะบันทึกได้ช่องนั้นเลยนะครับ อ่ะกดกลับนะครับ วิทยุบลูทูธไปแล้วนะครับ ยู เอส บี ก็คือเรา ยู เอส บี มาเสียบตรงนี้นะครับ โทรโทรศัพท์อ่ะสามารถที่จะ search หาชื่อนะครับ ถ้าเราต่อบลูทูธแล้ว หรือว่าเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เพื่อเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay ก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ นอกจากนี้เนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า T-Connect Telematics ด้วย ซึ่งจะให้ใช้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้จะมีพ่วงกับฟังก์ชันเขาเรียกว่า เอส โอ เอส ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ขอเส้นทางนะครับผม ขอรถเอ่อรถรถยกได้นะครับ ก็ระบบต่างๆนี้นะครับ จะเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับ โดยการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเลขตัวถังรถเข้าไปนะครับ ของรถของคุณลูกค้าเองนะครับ แล้วระบบเนี่ยมันจะลิงก์กับเจ้าตัวรถให้เราเลยนะครับ สามารถที่ดูได้ว่ารถสตาร์ทอยู่ไหมจอดอยู่ที่ไหนนะครับ ติดตามได้ทุกอย่างเลยนะฮะ น้ำมันในถังวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโล บางทีเราอยู่นอกรถเราลืมว่าเฮ้ย น้ำมันวิ่งวิ่งได้กี่กิโลนะ เราก็สามารถได้ดูผ่านระบบ T-Connect ได้เลยนะครับผม
นี่ปักจะพามาดูการใช้งานของระบบ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับ ทีนี้เนี่ยปักจะใช้เป็นตัว Apple CarPlay นะครับ หรือว่าระบบปฏิบัติการ iOS นั่นเองนะครับ โดยที่เราต้องมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี ที่เป็นแบบนี้นะครับ เสียบไปที่ช่องด้านขวาล่างนะครับ ของตัววิทยุ ปึ๊บ เสียบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีแถบฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ที่เป็น Apple CarPlay ก็คือจะเด้งไปที่แผนที่ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานให้เลยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ อย่างตอนนี้เนี่ยวิทยุมันก็ จะ มือถือนะครับก็จะค้นหาแผนที่อยู่นะครับ ก็จะลิงก์ไปเลยนะครับ แบบนี้เลยแล้วกดได้เลยครับปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ แถบฟังก์ชันอื่นก็มีเช่นกันครับ อย่างเช่นเนี่ย แถบเครื่องเสียงต่างๆนะครับ วิทยุข้อความนะครับ แก้แผนที่ได้นะครับ หรือว่าจะฟังจากจู๊กไลน์ก็ได้ครับครับผม โทรศัพท์ผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Apple CarPlay นี้ก็ได้นะครับ เป็นไงครับวิธีการใช้ Apple CarPlay ง่ายมากเห็นไหมแค่เสียบสายเองนะครับ แล้วก็ไปเปิดฟังก์ชัน CarPlay ถ้าเป็น iOS นะครับ ส่วน Android เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับผม โอเคครับ ดูฟังก์ชันอื่นกันต่อนะครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ได้ใช้ทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามปลั๊กเข้ามาให้เลยนะครับ ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวปลั๊กจะ สอบถามแล้วก็จะหาคำตอบมาให้กับคุณลูกค้าที่สงสัยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ